จากวันนี้มา สิบสอง ล้านคนแล้วนะครับ แล้วก็สูงกว่าปีที่แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็แล้วก็ต่ำกว่าช่วงสูงสุดประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ผมเชื่อว่าถึงสิ้นปีก็สามารถ catch up ได้ น่าจะเป็นปีที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากที่สุด นะครับ แล้วก็เรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองเองก็มีการ ปรับปรุงเรื่องระบบ ในการดูแลนะครับทำให้เรื่องของ คนที่เข้ามาเนี่ย ไม่มี ไม่ต้องคอยนานนะครับ
สถาน สถานการณ์ล่าสุดในเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีคงหนีไม่พ้นตอนนี้ก็คนจับตามอง
ก็อย่างที่บอกยังไม่มีครับผมไม่ได้บอกอยู่การปรับพูดท่านไปพูดกันเอง
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแต่ว่ามันก็ต้องปรับวันหนึ่งอะนะครับ อย่าพึ่งเลยครับเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดปรับก็ทราบกันเองนะครับ
จะถือโอกาส
อยากให้ท่านรัฐมนตรีที่มีรายชื่อออกมาหวั่นไหวเลยนะครับผมว่าเร่งทำงานกันดีกว่าทุกๆวันมันก็มีค่า นะครับแทนแทนที่ต้องวิ่งเต้นวิ่งเส้นมาหาท่านนั้นท่านนี้นะครับ
วันนี้ วันนี้
นะครับ
วันนี้กับท่านทักษิณมีคุยเกี่ยวกับคำแนะนำทางการ
ปัญหาบ้านเมืองธรรมดาครับปัญหาบ้านเมืองปัญหาเรื่องข้าวโพดปัญหาเรื่องที่มีการเผาป่านะครับปัญหาเรื่องของเอ่อ เรื่องของความสะอาดของบ้านเมืองนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องของพม่ามีการพูดคุยกัน นะครับ
อย่างนี้จะต้องมีการพูดคุยกับรัฐมนตรีที่อยู่ในโผที่วิเคราะห์กันไหมครับว่าอาจจะต้องเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคลียร์ครับ ผมไม่ได้เป็นคนเขียน <laughs> ผมไม่เคลียร์อยู่แล้ว
อืม
ครับ
คืออยากให้ทุกทุกท่านตั้งใจทำงานมากกว่า
ผมพูดโดยตลอดว่าผมพูดมาโดยตลอดช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่มีข่าวเรื่องปรับรัฐมนตรีผมว่าถ้าเกิดบอกตรงกับภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดคือการทำงาน นะครับการทำงานที่ถูกต้องดำเนินตามนโยบายของรัฐบาล นะครับ ของแต่ละกระทรวงก็มีนโยบายเรือธงอยู่แล้วทุกท่านทราบอยู่แล้วต้องทำอะไรบ้างนะครับ
ท่าน ในในส่วนของพรรคร่วมได้มีการส่งสัญญาณมาถึงท่านไหมคะบางพรรคที่เขาอยากจะปรับอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาเขาทราบอยู่แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วครับถ้าเขาจะปรับเลยเขาคงมีก็อยู่ดีผมก็ไม่ผมคงไม่โทรไปถามบ้างว่าเขาว่าใครอยากปรับใครบ้างนะครับ นะครับแต่ว่าแน่นอนครับอย่างเช่น พลังประชารัฐก็ยังมีเก้าอี้เหลืออยู่เก้าอี้หนึ่งนะครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมาถึงท่าน
ยังไม่มีครับยังไม่มีการพูดคุยครับ
ท่านนายกคะเมื่อกี้เข้าไปข้างในมีเมนูพิเศษอะไรบ้างคะที่ทานกันก่อน
ไม่มีครับผมทานไอซ์อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลครับ เพราะว่ายังไม่ทานอะไรจนทั้งเที่ยงครับไม่มีไม่ไม่ไม่มีเมนูพิเศษอะไรครับ
ท่านนายกทักษิณแนะนำอะไรบ้างครับในเอ่อการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ ก็ก็ก็พูดคุยไปสามตามเรื่องเรื่องของบ้านบ้านบ้านเมืองธรรมดานะครับ นะครับแชร์ข้อมูลกันว่าสมัยท่านมีอะไรบ้างสมัยนี้เออมีอะไรบ้างโลกเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรนะครับ ก็ ท่านก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็เหมือนเวลาผมไปหาทุกท่านก็ทุกคนก็เป็นเป็นเป็นห่วงเรื่องบ้านเมือง นะครับเรื่องต่างๆที่ผมคุยมาเมื่อกี้ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกัน อยู่แล้วในในทุกๆด้านในทุกมิติ นะครับถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือจากท่านผมท่านก็บอกว่าโทรมาได้ทุกเมื่อ พร้อมให้คำแนะนำครับ
ท่านนายกครับเมื่อสงกรานต์มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับรูปของเอ่อตัวท่านนายกเองที่ไปเที่ยวกับลูกสาวแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปของอดีตนายกทักษิณที่มีรัฐมนตรีเยอะแยะเลยอะฮะ นี้เรามองไงบ้างครับท่านนายก
ท่านต้องเป็นคนบอกผมว่าท่านมองยังไงแล้วผมจะได้ตอบตอบได้ท่านมองยังไงท่านก็ถามมาตรงๆผมจะได้ตอบได้
คือคือเหมือนกับว่าบางคนก็บอกว่ามีแต่รัฐมนตรีที่ไปไปอยู่กับท่านอดีตนายกอะ
อ๋อผมว่าท่านเขารู้จักกันมานานกว่าผมนะครับนะครับท่านเองท่านก็เป็นอย่างที่ผมบอกท่านเป็นผู้ผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยมานะครับแล้วอย่างนั้นท่านรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นท่านสุริยะท่านสมศักดิ์ท่านเสริมศักดิ์ ท่านคุณหมอชลน่านท่านสุทินนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อทุกคนหรอกผมว่าทุกท่านก็รู้จักกับคุณทักษิณมานานกว่าผม นะครับแล้วก็ให้ความเคารพกันมานานยาวนาน นะครับคุณทักษิณเองท่านก็อายุมากกว่ารัฐมนตรี ทุกทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ รัฐมนตรีผมเอ่ยชื่อไปท่านเองท่านก็อายุมากกว่าผม นะครับผมว่าผมไม่ได้คิดอะไรแล้วผมก็เคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่าเรื่องของถ้าท่านกำลังจะพยายามจะบอกบอกว่า ท่านมีความได้รับการนิยมชมชอบมากกว่าผมผมก็ไม่ติดอะไรอยู่แล้วก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็ รับได้อยู่แล้วครับตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะครับผมเองก็วันสงกรานต์ก็เป็นวันของครอบครัวอยู่แล้ว นะครับท่านเองท่านก็เชียงใหม่ก็เป็นวันเมืองที่น่าเที่ยวแล้วท่านหลายท่านก็ไปรดน้ำดำหัวอยู่แล้วเป็นเป็นเป็นประเพณีพื้นฐานอยู่แล้ว นะครับแล้วท่านก็เป็นคนที่ให้คนในพรรคให้ความเคารพ มันไม่ใช่แค่รัฐมนตรีเดียวสสก็มีไปหลายคน นะครับ
ท่านคะในวันพรุ่งนี้ที่จะพบกับท่านนายกนิวซีแลนด์นะคะมันมีมีแผนที่เราจะพูดคุยโดยเฉพาะเรื่องของตลาดในเรื่องของการค้ายังไงบ้าง
มีหลายเรื่องครับมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนของประชาชนกับประชาชนเรื่องของ นักเรียนนักศึกษา นะครับเรื่องของการเกษตรนะครับหลายๆเรื่องนะครับเพราะท่านเองท่านก็ ท่านก็มีความรู้เยอะนะครับท่านเองกับผมก็มี background คล้ายๆกันคืออยู่บริษัท Consumer Goods มาก่อนท่านอยู่รู้สึกว่าอยู่ Lever Brothers ผมก็เคยอยู่ Procter and Gamble มาก่อนก็มี background คล้ายๆกันก็คุยกันถูกคอเพราะไปเจอกันที่ออสเตรเลียมานะครับก็นั่งติดกันก็ทานข้าวก็พูดคุยกันดีครับไม่น่าไม่น่ามีอะไรครับ เรื่องของ เข้าใจว่าอยากให้มีเที่ยวบินตรงนะก็จะพูดคุยกัน นะครับตรงนี้นะครับ
ก็น่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางการค้าระหว่าง
อ๋อแน่นอนครับเรื่องเรื่องของการค้าเรื่องของการแลกเปลี่ยนของประชาชนเรื่องของการเพิ่มเอ่อ เพิ่มเอ่อเที่ยวบิน direct flight ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ผมว่าท่านอย่าอย่าคิดอะไรมากเลยที่มันก็มาเยี่ยมท่านทักษิณเพราะเป็นท่านเองท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรค ไทยรักไทยมานะครับเป็นผู้ใหญ่ที่ทุกคนในบ้านเมืองให้ความเคารพนะครับเป็นคนที่มีความรู้นะครับเป็นธรรมดาที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีหน้าใหม่ไงผมก็ต้องมาขอ คำแนะนำหรือพูดคุยปัญหาบ้านเมืองเล่าให้ฟังว่าทำอะไรอยู่บ้างธรรมดาครับ ธรรมธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมเจอผู้ใหญ่หลายๆคนในบ้านเมืองผมก็ปรึกษาผมก็ทำงานอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไร
ท่านจะถามในฐานะประชาชนนิดนึงย้อนถามไปนิดนึงทำไมถึงมีกระแสข่าวว่าท่านจะไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยอันนี้ข่าวนี้มันมายังไง
ไม่ทราบเลยครับก็คงเป็นว่าเรื่องที่ผมไปเยี่ยมทหารเยี่ยมเรื่องของบ้านพักเรื่องของการที่ผม มีความสนิทเป็นการส่วนตัวกับทางท่านทางท่านผบ.ต่อกับผบ.เอ่อออฟนะครับมีการยกหูคุยกันมีการพูดคุยกันได้แล้วก็ เป็นหน้าที่อยู่แล้วครับผมเป็นผมเป็นนายกรัฐมนตรีผม ขอท่านไปว่าอยากให้ช่วยดูแลเรื่องชายแดนอยากให้ช่วยดูแลเรื่องของ พื้นที่ทำกินของราษฎรท่านก็ตอบสนองได้ดีใช่ไหมครับการที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงหรือรัฐมนตรีกลาโหม นะครับเพราะว่าทางสถาบันทหารเองสถาบันความมั่นคงเองเขาก็มีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็มีวินัยนะครับถ้าเกิดผู้ถ้าเกิดนายกขออะไรไปแล้วเป็นเรื่องที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่ถูกต้องผมเชื่อว่าทุกคนก็พร้อมที่จะทำให้อยู่แล้ว ตรงนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องมา มาพูดคุยหรือมา มโนภาพไปว่าต้องเป็นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วผมก็คุยผมคุยกับรัฐมนตรี พาณิชย์ผมก็คุยกับท่านท่านปลัดหรือว่าท่านอธิบดีในกระทรวงพาณิชย์ อยู่หลายๆท่านอยู่แล้วก็ไม่ได้ ก็ทำไมไม่ไม่บอกผมเป็นเป็นควบพาณิชย์บ้างนะครับ มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วที่เราต้องพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีนัยยะอะไรหรอกครับ นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่
โทษนะครับ
ภาพไปแล้วนะภาพไป
เก็บเลยเก็บเลย แล้วก็